สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำโบว์นักเรียนกันเนาะ แบบนี้นะคะ ใช้ริบบิ้นขนาด 4 เซน กว้าง 4 เซนนะคะ ตัดความยาวที่ 29 เซนนะคะ 2 เส้น มาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากกลีบบนนะคะ พับครึ่ง แล้วก็พับเข้าหากันแบบนี้ ใช้เข็มเย็บไปเลยนะ ตัวกลีบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหางพับครึ่งเหมือนกัน จะเป็นลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วก็รูดเข้าหากันเลย มัดสัก1รอบหรือ2รอบก็ได้นะคะ จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นก็ติดกิฟสปริงนะคะ อันนี้แม่ค้าใช้ขนาด 8 เซนนะคะ เสร็จแล้วก็มัดติดกับตัวกิฟเลยนะคะ ล็อกให้แน่นๆแล้วก็ตัด หลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วก็ใช้ริบบิ้นขนาด 1 เซน มามัด หรือว่ามาพันรอบแกนกลางที่เรามัดไปเมื่อตะกี้นะคะ ไฟแช็กลนปลาย เพื่อไม่ให้ปลายเขาลุ่ย จากนั้นก็ทากาว เก็บด้านหลังนะคะ ให้เรียบร้อย จะเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ยากเลย แกนกิฟข้างหลังใส่กลับเข้าไป เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาเก็บตรงปลาย ตัวนี้ใช้กรรไกรซิกแซก หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้กรรไกรธรรมดาก็ได้นะคะ ไฟแช็กเก็บปลายให้เรียบร้อย จัดทรงนิดนึงก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โบนักเรียน อันนี้เป็นของน้องประถมนะคะ ส่วนของพี่มัธยมก็จะใช้ขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ประมาณ 5 หรือ 6 เซนก็ได้นะคะ ปกติทางร้านก็ใช้ขนาดอยู่ที่ 6 เซนนะคะ อันนี้เสร็จแล้ว เรียบร้อยสวยงาม โบนักเรียน